สวัสดีค่ะ มาข้าวมื้อเช้านะคะพี่
แปลกนะตรงที่ไอ้ มานาเนี่ย มานามันใส มันมาเลยเนาะ
<laughs> ใช่ มันมาวันแรกมันแหล่
แปลกมากเลยเนาะ
ค่อยมาตอนนั้นนะคืนนะเอ้า
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน
ทำไมเอ็นมินน้อยดำเลยแต่มันไม่ได้ทักเฉย
อุ้ยองุ่นใครเนี่ย
องุ่นเมื่อคืน ของมันเอง
แต่พอมันมานี่แก้มมันใสขึ้นมาเลย
ๆใช่
ชัดมาก เราเข้าไปดู
ไม่ได้เก็บวันเดียวอะเมื่อวานเนี่ยดูดิ
ใหญ่แก่แล้วเหรอ
ต้องเก็บทุกวัน
มันแก่เกินไปนะ
ใช่
ไม่เอามันพอดี
ต้องเก็บไปอย่างนี้ อย่างนี้
เจอนั้นพอดีเราเนี่ยพอดี
ใช่
ตัดไม่ได้
แล้ววางเกี้ยวได้
เริ่มพูดแล้วเริ่มผ่อนคลาย
กินองุ่นกับข้าวบ่ หืม
พอแล้วกินข้าว
มาเช็ดมูกก่อน
ไปสั่งขี้มูกก่อนไป
ป้าแม่กันป้าแม่ป้าแม่อ้ำแม่อ้ำ มาทำอ้ำมาเช็ดมูก
สั่งขี้มูกด้วยนะ
น้ำมูกมันใสใช่เลย
สั่งด้วย
ไหนไปทางนี้ไหม
หนึ่งสอง
นี่เช็ดมูกกัน ไปใส เรียบร้อย หลักการไปซัก
จะรู้เดี๋ยวนี้นะ ให้ทิมลงเครื่องจะขายเอง
ตั้งแต่วันไหนน่ะ ข้าวข้าวเหนียว นี่ข้าวเจ้าต้องข้าวเหนียว ข้างหน้าข้าวเจ้าข้างหลังข้าวเหนียว ก็กินข้าวอยู่ มันหอมมากเลย ยังกินไม่ได้ต้องกินป่นปลาทูอยู่ไม่กินป่นปลาทูกับช็อกโกแลตไม่ได้ อ่ะลูกปลามินไปไหนแล้ว
ตายแล้วเลย
<laughs>
เอาไปปล่อยตัวนึงมันหิวข้าวแห้ง มันกินชีแต่ไฟน้ำ
นานเรียบร้อยเลย
สีส้มมันตาย ชวนป้าแตนไปตักใหม่ปะวันนี้ปะ ไปป้าแตนไปตักใหม่ปะ
เมื่อวานที่เจ้าล้างห้องน้ำปล่อยน้ำออกไปอ่ะปลาตายเป็นแพ
เดี๋ยว
ทำลูก
อะไร
ปลาเล็กๆอ่ะ
อ๋อปลาทูในทุ่งนาบ่
เป็นแพเลย
ก็มันยาล้างน้ำ
เป็นแพเลย
ปลาทูใหญ่เหรอ
เห็นหนูไปเดินดูอะไรว่าค่อยไปจ้องเอา มันได้เดินยาล้างห้องน้ำ
ตายตรงนี้เหรอ
ต้องล้างห้องน้ำ
อ้ำก่อนมา
น้องไม่เป็นไร แม่คนสวย
อ้ำก่อน
ให้มาป
ข้าวก่อน อ้ำจะได้หายไวๆ
ลาไข่ทอด
ชวนป้าแตนไปไหมตอนเย็นเมื่อคืนหนูไปเล่นอะไรรถไฟ ฮะ กับดึงดึง
กับเด้งดึงด้วย สนุกไหมเด้งดึงน่ะ ฮะ
สนุกไหมบอกว่าอะไรนะ
สนุกไหมเด้งดึง สนุก อร่อยมากเลยค่ะกินข้าวกับปลาทูอร่อยที่สุดเลยค่ะ
เคี้ยวเร็วๆอย่าอม
เคี้ยวข้าวก่อนเคี้ยวเคี้ยว
อมข้าวฟันจะผุ
อ๋อ ครับ
มีคำข้าวก่อน
ซูม มีโทรศัพท์โอ้ยโทรศัพท์ซูมได้ว่าซูม เดไปจนสุด อารมณ์ดี
อะไร ของใคร ต้องกินข้าวอยู่ กินข้าวอิ่มก่อน
ไปตักปลาอีกไหม
เองกินเลย อะไรกินไม่ได้ก็หยิบกินเลยครับเอานี่วางไว้ก่อน
ได้มาไหมปลา ได้มาไหมเปรี้ยวปลา
ฮะ
ได้มาไหม
สงสัย
ปลาทอง
อ่ะถ้าตอนนั้นนะ
อืม
สงสัยไอ้ ลุงจะไปซื้อผ้ามาเขียน
อืม
ไปพระธาตุแน่เลยเพราะเมื่อเช้าเรียกลุงพันธุ์ไปด้วย
อืม
เป็นพูดอยู่ ว่าจะเขียนผ้าห่อพระธาตุ
นี่คือแม่ของเล่นไหน
เราจะไปวันไหนเนี่ยพรุ่งนี้เหรอมะรืนบอก
เสาร์อาทิตย์นะ
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
อืม
ก็หยิบจี้ก่อน
เรียกที่ว่าอย่าง
จุ
ไปเสาร์
วันพระบอ
ไปเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะนะ
วันศุกร์วันพระไหม
คนเยอะไหม
วันพระไปเวียนเทียน15 ค่ำ
ที่จะมาวันสุดท้ายวันสุดท้าย
ดูแล้วก็เลือกดูนั่นแหละ โอ้ เอารวด
สี่วันเสาร์มันบอก
เอาหรือวันศุกร์
เป็นสี่วันเสาร์
วันนี้ 22วันศุกร์23
เวียนเทียนเหมือนอะไรวันพระวันไหน
24วันเวียนเทียนวันเสาร์
ไม่ใช่วันเสาร์
มันหยิบจี้วันเสาร์
อืม ข้าว แป๊บเดียวข้าวจานหนึ่งเบิด
กินเยอะๆป้า
กินยา
ไม่กินสามมื้อ ไม่กินเมื่อกี้ก็ไม่ได้กินออกมาก็ลืม
เนี่ย กินเลย
กินอาหารก็ได้หรอ
อืม
บ่ได้
ไม่ได้บ่
ถ้ามันย้อยสก่อนก่อนข้าวเที่ยง
แล้วกันก็กินง่ายอยู่
กินตอนท้องว่าง
อืม อืม
เพราะว่ามันจะ
เมื่อกี้มาว่าเรากินอยู่ค่ะลืม
เร่งท้อง
อืม อืม
ไหนปลา
ตายตาย ใช่ดูได้ถ่าย
ไปในถัง
เอาไปปล่อยแล้วไง
ไหนข้าวหมดยัง ฮะ ข้าวหมดหรือยัง หมดแล้ว
ตายอยู่บ้าน
แตงพันธุ์นี้พันธุ์ขาวนะ
กลัว
มึงกลัวอยู่บ้านแม่เหรอ
ไอ้ลูกกำลังนี่กำลังน่ากิน
มามาอ้างก่อน
มันหวาน อันนี้มันหยาบแล้ว
ไอ้นี่
ปลาไม่กินข้าวสิมันก็เลย
เนี่ยลูกใหญ่ๆไม่มีใครกินเนี่ยจะไว้ผัดเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
เอาไว้ผัดให้ย่ากิน
ปลาทอดนะปลาจุก
อันนี้กรอบ
ปลาไม่กินข้าวเลยไม่โต
ผัดให้ย่ากิน
เนี่ยมินน้อยกินข้าวมินน้อยโตเลย
กิน
ทำไมปลาไม่กินข้าวเขากินข้าวเยอะถึงจะโตนะ เนี่ยดูมินน้อยเป็นตัวอย่างที่เนี่ยมินน้อยกินข้าวเดี๋ยวก็โตแล้ว เดี๋ยวก็โตแล้วก็ไปโรงเรียนเลย
ตัวใหญ่
เอากินเยอะๆปัดยำเนี่ย กูอย่าง วิกก็ผมหน่อยกันบ้างข้าว ถ้ามีหรอวะ
ๆ
วิกยังนอนท่าเซิร์นคนไทยเจอแค่โด
เอาไข่ไหมวะ <laughs> เดี๋ยวอ้วน
คุณตาย
กระเป๋า ของเจ้า
อืม
กระเป๋า เป๋าเรียนกระเป๋า
ของใคร มอแมน
<laughs>
มอแมน
ของมินไม่ใช่ของนุ